สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ ก่อนนอนนะวันนี้ก็จะมาไลฟ์นะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ฟังนะสำหรับใครที่ไม่ชอบในการที่จะนั่งอ่านหนังสือนะคะ ก็กดฟังแล้วก็หลับตาไปก็ได้นะคะ เพราะว่ากุ้งไม่ได้แต่งหน้านะก็ถือว่าฟังเสียงเอาแล้วกันนะคะ EP นี้เป็น EP แรกนะคะของ part ที่1เรื่องของการคุยกับตัวเองให้จบนะคะ บทที่ 01 นะคะ เรื่องตลกมีสาระ มีอยู่วันหนึ่งจู่ๆเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันมาหลายปีก็โทรมาหาผม แล้วพูดว่าเครียดว่ะช่วงนี้ จากนั้นก็บ่นปัญหาสารพัดให้ฟัง ทั้งเรื่องงานว่าถูกลูกค้าโกงเงิน บ่นเรื่องเศรษฐกิจ หลังจากที่บ่นไปได้สักพักเพื่อนผมก็บอกว่าได้ยินข่าวว่าวันเดี๋ยวนี้ผมได้ดิบได้ดี ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ผมตอบไปว่าก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ ผมถามกลับว่า มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้บ้างไหม เพื่อนผมบอกว่าได้ข่าวว่าตอนนี้ผมเป็นนักพูด งั้นช่วยเล่าเรื่องตลกที่มีสาระให้ฟังหน่อยสิ คุณเคยเจอเพื่อนแบบนี้ไหมครับ จู่ๆก็มาขอให้เล่าเรื่องตลกที่มีสาระให้ฟัง แต่วันนั้นผมก็บอกไปว่าได้เลย มีอยู่เรื่องนึงพอดี รับรองว่าตลกและมีสาระแน่นอน เรื่องมีอยู่ว่า ชายสูงวัย3คนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ทั้งหมดก็ชวนกันไปเที่ยวต่างประเทศ พวกเขาไปพักในโรงแรมที่ดีที่สุดในเมือง และเลือกห้องพักที่ดีที่สุดในโรงแรม ซึ่งอยู่ชั้นที่60ซึ่งเป็นชั้นบนสุดเห็นวิวรอบเมือง หลังจากออกไปเที่ยวในเมืองก็กลับมาที่โรงแรม นั่งจิบกาแฟที่ชั้นล่าง กินเสร็จก็จะขึ้นห้องพัก ปรากฏว่าลิฟต์โรงแรมเสียพอดี ทั้ง3คนเลยตัดสินใจเดินขึ้นบันไดเพื่อไม่ให้น่าเบื่อ ทั้ง3คนจึงตกลงกันว่าจะสลับกันเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง ชายคนที่1อาสาจะเล่าเรื่องสนุกตลกระหว่างเดินขึ้นบันไดไป ต่างคนต่างก็หัวเราะสนุกสนานจนเดินถึงชั้นที่20 เรื่องตลกก็จบพอดี ชายคนที่2อาสาเล่าเรื่องชีวิตและประสบการณ์การทำงาน ก็มีเรื่องตื่นเต้นบ้าง น่าเบื่อบ้าง ปะปนกันไป จนเดินถึงชั้นที่40 เรื่องก็จบพอดี ชายคนที่3อาสาเล่าเรื่องความหลังและเรื่องเศร้า ต่างคนต่างระลึกถึงเรื่องในอดีต ถึงกับร้องไห้ออกมา จนเดินถึงชั้นที่60 เรื่องก็จบพอดี ชายทั้งสามยืนอยู่หน้าห้องพักด้วยอาการเหนื่อยหอบชายทั้งสอง ก็บอกให้ชายคนที่สามรีบเปิดประตูห้องเพราะเขาเป็นคนถือกุญแจแล้วชายคนที่สามก็บอกกับเพื่อนทั้งสองคนว่า ฉันยังมีเรื่อง เล่า เรื่องเศร้าที่มากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่าเลย เรื่องมีอยู่ว่า ข้าลืมกุญแจไว้ที่ชั้นล่างว่ะ พอฟังเรื่องนี้จบเพื่อนผมที่กำลังเครียดๆก็หัวเราะออกมาตลกดีว่ะแต่ไหนวะสาระไม่เห็นมี ผมถามเพื่อนว่านายคิดว่าชายทั้งสามคนในเรื่องโชคดีหรือโชคร้าย เพื่อนตอบว่าโชคร้ายสิวะซวยเลยอุตส่าห์เดินขึ้นมาตั้งนานดันลืมกุญแจ เอาล่ะผมขอถามคุณบ้าง ถ้าคุณคิดว่าชายทั้งสามคนนี้โชคดีหรือโชคร้ายครับ ลองคิดดูก่อนจะอ่านคำเฉลยนะครับ วันนั้นผมตอบเพื่อนไปว่าสามคนนั้นโคตรโชคดีเลยเรื่องนี้เป็นแค่การลืมกุญแจไว้ที่ชั้นหนึ่ง เพื่อนผมยิ่งงงเข้าไปใหญ่โชคดียังไงวะ ผมพูดต่อว่าลองคิดดูนะ เขาลืมกุญแจตอนอยู่ชั้นที่60ต่อให้เหนื่อยขนาดไหนเขาก็ยังเดินกลับลงมาหยิบกุญแจที่ชั้นหนึ่งใหม่ได้แต่ถ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่การเดินขึ้นบันได60ชั้นแล้วลืมอะไรบางอย่างแต่หากเป็นการลืมทำอะไรบางอย่างแล้วเพิ่งนึกได้เวลาผ่านไปเมื่อ60เดือนหรือ60ปีล่ะ ต่อให้อยากกลับไปทำสิ่งที่ลืมทำมากขนาดไหนก็กลับไปไม่ได้แล้วอย่างนั้นต่างหากที่เรียกว่าโชคร้าย ผมเลยบอกเพื่อนอีกว่าเมื่อวันเวลา ผ่านคนเราจะเสียดายอะไรที่รู้ไหม เสียดายอะไรที่สุดรู้ไหม คนเราจะเสียดายกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ทำลงไป หลายคนมักจะพูดว่าถ้าตอนนั้นวงเล็บในอดีตรู้ว่าวันนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างนี้นะจะทำนู่นจะทำนั่นจะทำนี่ไปแล้วหลายๆคนชอบพูดว่าน่าจะรู้อนาคตอย่างนี้ตั้งนานแล้ว ผมบอกเพื่อนว่าวันนี้นายคงไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้แต่จากวันนี้นายสามารถทำอะไรบางอย่าง ให้ เพื่อให้นายมีความสุขในอนาคตได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีค่ามากมากในปัจจุบันก็คือหากวันนี้เรารู้อนาคต เราจะทำอย่างไรกับปัจจุบันต่างหาก เพื่อนผมฟังจบก็บอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องตลกที่มีสาระจริงๆว่ะเป็นมุมมองที่ดีมากๆเลยเราคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ยไม่ได้คุยกันหลายปีโชคดีที่วันนี้โทรหานายได้ข้อคิดดีๆเยอะเลย นายเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นคนมีสาระแบบนี้ในวงเล็บลึกๆคงอยากจะบอกว่าผมไร้สาระแต่เกรงใจ เพื่อนผมถามต่อว่าถามจริงๆนายไปทำอะไรมาทำไมนายถึงได้เปลี่ยนจากคนเงียบๆขี้อายไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีรายได้ขนาดนี้บอกเราได้ไหมผมตอบว่าได้ถ้านายอยากฟังนะเราจะเล่าให้ฟัง ว่าช่วงที่เราไม่เจอกันตั้งนานชีวิตเราไปพบเจออะไรมาบ้างและทุกอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังในวันนั้นก็คือสิ่งที่ผมแบ่งปันใน หนังสือที่คุณกำลังอ่านอยู่ในตอนนี้ครับ